ที่เราสวดสวดนะว่าอนิจจาวัฏสังขารานะฮะว่าวักกลิงคารัง คนเมื่อเสียชีวิตเนี่ยเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนโยมมันเป็นแบบนั้น ฉะนั้นโยมเราที่มาเอ็นเอ็ดคารแบบนี้โยมเราก็นึกถึงตัวเองว่าความตายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่มันเป็นศิลปะของธรรมชาติมันมีความเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดมาแล้วมันไม่ตายนี่ลำบากโยม ลำบากมากแต่บอกว่าขอให้คุณมีอายุสักสองร้อยปีนี่เสร็จเลยโยมโยมอย่าเอา เอาอย่าเอาลำบากโยม ขนาดแปดสิบปีก็คลานขึ้นชั้นสองไม่ไหวแล้วโยมต้องให้คนอื่นหามแล้วลูกหยิบให้หน่อยเด็แล้วถ้าลูกมันดื้อมันไม่หยิบให้มันก็ลำบากไงโยมโอ้ยลำบากแล้วก็เที่ยวหลงเที่ยวลืมโยมอ่ะ แม่ทานข้าวแล้วยังอ่ะยังเลยอ่ะทั้งทั้งที่กินไปเมื่อกี้อ่ะโยมอ่ะกินเสร็จอ่ะทำไมมึงไม่เอามาให้กูอ่ะเนี่ยมึงไม่รับกูเลยคือหลงหลงลืมลืมอ่ะโยมอ่ะเหมือนเด็กอ่ะฉะนั้นหลังจากเป็นเด็กมาแล้วตอนเล็กๆแล้วเราจะเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งโยม โยมอย่าเที่ยวไปหัวเราะคนแก่นะโยมนะมันจะเป็นกรรม <laughs> เออจะดูฉะนั้นถ้าสองร้อยปีโยมอย่าเอาเลยโยมอย่าไปเอาถ้าสมมติมันไม่ตายจริงๆโยมเราจะลำบากมาก ลำบากมากอ่ะโยมลำบากมากไอ้ความหล่อของเราเนี่ยต่อไปมันจะเป็นเหมือนอะไรโยม มันลำบากนะโยมนะมันลำบากจริงๆฉะนั้นอยู่แบบธรรมชาตินี่นั่นที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานหรือว่าสิ้นพระชนม์ไปเป็นเรื่องของความจริง ฉะนั้นเขาจึงบอกว่าการระลึกถึงความตายสบายนัก มันอักรักอักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันตการทำให้หานอายสะดุ้งไม่ยุ่งใจความตายคือสหายอันสนิท ชีวิตจะต้องอำลาจงพร่ำภาวนาเป็นมนตราคำนึงตน ฉะนั้นความตายเป็นสหายที่สนิทของเราโยมโยมคิดไว้ฉะนั้นไอ้สิ่งที่ว่ารู้อริยสัจสี่คือรู้เรื่องของความจริงไงโยมว่าเมื่อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงที่มันเป็นมงคลของชีวิตคือทำให้เรานี่คลายโยม ทำให้เราไม่เครียด ไม่รู้นะโยมนะอาตมาเนี่ยนึกจริงๆว่าถ้าเสียชีวิตจริงๆไงจะคิดยังไง ไม่ได้คิดอะไรโยม คิดอย่างเดียวว่าดีเหมือนกันนะเกิดไปชาติหน้าให้มันหล่อกว่านี้รวยกว่านี้หรือว่าเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคุณไปเลย <laughs> ใช่โยมแล้วก็คือถ้าเราคิดในสิ่งที่ดีๆโยมเรามันสบายนั่งเครื่องบินเนี่ยโยม ถ้านั่งเครื่องบินมาไม่เป็นไรตกก็ไม่เป็นไรดีเหมือนกันแหละตกมันดังอะโยมถ้าตกเครื่องบินดังแล้วก็ลงหนังสือพิมพ์โอ้ยนั่นหลวงพี่แกไปอยู่อเมริกาแกตกเครื่องบินเสียชีวิตลงหน้าหนึ่งมันก็ดีไปเหมือนกันโยมคนจะได้รู้จักแต่ถ้าเราไปกลัวโยมเสร็จเลยอ่ะ อยากจะทานส้มตำแต่กลัวเข้าห้องน้ำ นั่นคนเราโยมอยากจะกินปลาไหลแต่ว่ากลัวเมือกอะไรแหละกลัวไปกลัวอะไรโยมไอ้ภาษาเขาเรียกอะไรอยากจะจับกบแต่ว่ากลัวมันคาวอะไรโยมเนี่ยอยากจะกินน้ำแกงแหละพวกทานเจทั้งหลายโยม ใครชอบทานเจไม่กินเนื้อแต่ทำเป็นรูปเป็ด รูปหมูก็ทำไปทำไม ทำเหมือนสัตว์ทุกอย่างโยม แล้วเหมือนของจริงอีกต่างหากโยมแล้วไปกินทำไมก็เหมือนกินนั่นแหละพุทธศาสนามันอยู่ที่จิตโยม โยมทานเป็ดทานไก่แต่โยมทานด้วยปกติ โดยสักแต่ว่าเป็นอาหาร บิณฑปาโตที่ท่านพินี้สักว่าแต่เป็นอาหารอาหารอะไรก็ได้ เป็นอาหารแต่ถ้าวางเป็ดอยู่ข้างหน้านี่เจอาหารเจแต่อยากจะกินเป็ดแน่นอนเลยโยมเนี่ยลำบากแน่นอนฉะนั้นฉะนั้นโยมถ้าเราได้นึกถึงเรื่องของความจริงแล้วก็เราได้ได้คิดพิจารณาโยมมันทำให้เราสบายอย่างถ้าอยู่ว่าเห็นคนมากๆเสียชีวิตโยมทำไงเกิดธรรมสังเวช ธรรมสังเวชระลึกถึงตัวเองโยมเราโชคดีโยม โชคดี แต่ว่าไม่ใช่เราไปซ้ำเติมเขาแต่เรานั้นโชคดีเราต้องทำให้ดีมากกว่านั้น ฉะนั้นน่ะถ้าเมื่อเราคิดแบบนี้ก็เรียกว่าคิดตามหลักอริยสัจสี่นี่ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และเปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดาโยมเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราเข้าใจแบบนี้ทำให้เราสบาย ฉะนั้นข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นมงคลก็เรียกว่านิพพานการรู้แจ้งพระนิพพานก็คือว่า ถ้าจิตใจของเราอย่างโยมนั่งที่นี่นะ ถ้าโยมทำให้จิตใจของโยมสบายอ่ะทุกคนนะน้องนนท์หรือเด็กเราทำได้ ถ้าเรานั่งกับจิตใจเราเย็นจิตใจเราสบายต่อให้ข้างนอกมันหนาวมันร้อนมันสับสนวุ่นวายขนาดไหนแต่เราไม่เปิดรับโยมจิตใจมันเย็นเนี่ยจิตใจเราโยมอยู่ที่บ้านนะ โยมเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจเย็นสบายไม่เคยหมายความว่าอะไรเกิดขึ้นก็โยมสามารถรับได้โอ้โหวางแก้วน้ำมาอย่างดีวางลายพรางมันแตกโยม พอแตกไม่ได้ทำใจไง เซนก็สอนดีโยม ถ้าสมมติว่าเราอยากทดสอบตัวเองโยมโยมรักของสิ่งใดโยมเอาของสิ่งนั้นขว้างทิ้ง โยมหวงสิ่งใดเนี่ยเนี่ยอย่างโยมสมเนี่ยรักอะไรบ้างอ่ะ เอาสิ่งนั้นให้เลยเหมือนพระเวสสันดรเลยฝึกโยมถ้าไปนั้นแล้วมันเป็นทุกข์โยม แก้วน้ำตกแก้วเดียวโยมสามีกับภรรยาจกกันหลายยกเลยโยมหน้าปูดหน้าบวมหมดเลยอ่ะแล้วไม่รู้แก้วก็แตกไปแล้วโยม แก้วก็แตกไปแล้วนี่คือธรรมะในชีวิตประจำวันโยมแก้วก็แตกไปแล้ว ต่อยรถเอาไปชนกับกระถางต้นไม้ตายเลยนะรถก็บุบภรรยาก็บุบเหมือนกันโยมเตะเรียบร้อย เนี่ยถ้าเราไม่ฝึกแบบนั้นโยมแต่ของสิ่งใดที่มันรักมากนั่งคิดได้ดีโยม โอ้เนี่ยรักมากถ้ามันแตกเนี่ยเสียใจไหม ถ้าสมมติว่ามันแตกสลายไปหรือหายไปโยมอย่างโยมเอารองเท้ามากระเป๋าสตางค์หายรถหายตำแหน่งหายภรรยาหายสามีหายเนี่ย แล้วถามว่าเรามีความรู้สึกเลยถ้าในความรู้สึกของโยมสามารถรับได้นี่คือเราเข้าใจถึงสัจธรรม ถึงรับถ้าโยมรับไม่ได้โยมจะทุกข์กันไปตลอดเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ไปร้องไห้ อยากให้น้ำมันไหลกลับโยม ร้องกันตายโยม ชีวิตนี้ร้องกันตายบอกว่าอย่าให้มีกลางคืนแบบนี้ลองนั่งร้องดูโยม เหมือนที่เรื่องสุดท้ายก็จะจบแล้วโยมเนี่ยเวลาเลยมาเยอะเอายังไม่เลยนิดเดียว เด็กคนหนึ่ง <laughs> เด็กคนหนึ่งเขาไป จะอยากจะสอนพ่อสอนแม่โยมในนี่มาในครั้งพุทธกาลโยมตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยพ่อแม่ก็เลี้ยงพอก็พ่อแม่เป็นเนี่ยแต่ว่าพอลูกตายไปโยม ตอนที่อยู่กันเราไม่ค่อยคิดถึงกันเท่าไหร่โยม แต่ว่าพอจากไปเนี่ยเราจึงเห็นคุณค่าโยม ฉะนั้นโยมจำไว้เลยว่าใครที่อยู่ข้างๆเราเราต้องรักเขาให้มาก ดูแลเขาวันนี้ถ้าพรุ่งนี้เราไม่มีโอกาสดูแลเนี่ยเราจะเสียใจ เมื่ออาตมาที่เสียใจเพราะโยมแม่ไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณท่านเรามัวแต่เรียนหนังสือเรามัวแต่ทำโน่นทำนี่ มีเวลาถึงนี่เราก็ผลัดวันประกันพรุ่งเหรอ แม่เป็นไงโอ้ยแม่แกสบายไม่ไม่ต้องแล้วแกสบายเป็นปีเป็นชาติพอท่านเสียชีวิตจริงๆหรือจากไปจริงๆโยมเรามานั่งเสียใจมานั่งอิมานิมายังปันเต แม่ชอบอะไรเราก็ถวายพระโยมกันเนี่ยแม่ไม่ได้ทานมันมีประโยชน์น้อยโยมมันมี เรียกว่าอ่ามันมีเด็กคนนี้พ่อแม่เสียชีวิตโยม เอ้ยไม่ใช่ตัวเองเสียชีวิตพ่อแม่นี่มาร้องโยมร้องกับน้องร้องที่เผาศพทั้งที่อะไรแล้วแกก็เกิดเป็นเทพบุตรนะไม่เล่าหรอกมันยาวด้วยความดีที่แกศรัทธาแกเกิดเป็นเทพบุตรอยากจะ รักแม่ไม่รู้จะตอบแทนแม่ยังไงก็ลงมาโยม ลงแม่ก็ร้องพ่อก็ร้องแกก็นั่งร้องเหมือนกันโยม แกก็นั่งร้อง แล้วก็พอเห็นเด็กแล้วอ้าวแล้วหนู ทำไมหนูร้องทำไมอ่ะ แกบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยนะมีราชรถอยู่คันหนึ่ง แต่ว่ามันขาดล้อล้อราชรถอ่ะ อยากได้พระจันทร์กับพระอาทิตย์มาอยากได้พระอาทิตย์มาเป็นล้อหน้าอยากได้พระจันทร์มาเป็นล้อหลังฉะนั้นหนูจึงร้องร้องเพื่ออยากได้พระจันทร์และพระอาทิตย์มาทำล้อรถ โยมคนแก่ก็โอ้ยหนูเอ้ยหนูเนี่ยทำไมไม่รู้อะไรเลยต่อให้หนูร้องให้ตายร้องให้น้ำมูกน้ำลายไหลร้องให้โลกนี้จะแตกหนูก็ ฝันไม่เป็นจริงหรอกโยมไม่เป็นจริงหรอก แล้วเด็กก็ถามว่าอ๋อแล้วที่ตากับยายร้องเนี่ยตากับยายร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมยายอ๋อที่ตากับยายร้องเนี่ยเพราะว่า ลูกอ่ะเสียชีวิตยายกับตาจึงเสียใจจึงร้องไห้ ผมเนี่ยนะร้องไห้อยากได้พระจันทร์และพระอาทิตย์ผมยังมีความหวัง แต่ตากับยายนี่ร้องลูกที่เสียชีวิตไปเนี่ย ร่างกายก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นเนี่ยยายนี่แย่กว่าแย่กว่าผมสิงั้นยายกับตาจึงคิดได้โยมอ่าฉะนั้นวันนี้ก็ธรรมเทศนาจบโยมฉะนั้นเพื่อเป็นคติเตือนใจว่า ในชีวิตของเรานี่ให้หนึ่งให้เรานึกถึงความเกิด ความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายฉะนั้นถามว่าถ้าเรานึกถึงเราเข้าใจอย่างนี้จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสุขสบาย ให้จิตใจของเย็นสบายฉะนั้นตอนนี้ถ้าโยมท่านใดจิตใจเร่าร้อนก็ขอให้จิตใจของเรานั้นให้สบายให้มีนิพพานคือความรู้สึกสุขเย็นอยู่ภายในอาตมาชี้แจงแสดงธรรมมาก็สมควรแก่เวลาขออำนวยอวยพรให้โยมทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขสุขร่มเย็นในชีวิตทุกคนทุกท่านเทอญ